ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนต่อน,นี้ไปก็จะขอนำเ,เรื่องราวในหนังสือประวัติหลวงพ่อปานวาัดบานมุมโคมาปรารถบ,บบรรดาท่านพุทธบริษัททั้ <c oughs> ทงนี้ก็เพราะว่ามีบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางจดหมายติดต่อเกินกว่าพันฉบับว่านางสือประวัติครูพ่อปานเป็นนางสือที่ถูกใจบรรดาท่านพุทธบริษัทมากให้บราการหนึ่งถ้าอ่านบางท่านหรือว่าหลายท่านวยกันว่าพอเริ่มอ่านก็วางไม่ลงทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นที่ถูกใจขอาบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้อาตมาก็ปลื้มใจที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีอารมณ์เข้าถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> ทั้งนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่า, <c oughs> าทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่อ่านหนังสือพระหายาก และโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเขามักจะถือว่าหนังสือของพระนี่เป็นหนังสือปรามปราอ่านแล้วไม่เป็นที่ถูกใจของบุคคลผู้อ่านนอิบรายการหนึ่งเขาจะถือว่าเรื่องราวของพระเป็นเรื่องราวของศาลาวัดเป็นความรู้ที่ไม่ทันสมัยแล้วก็ไม่สามารถจะสร้างความเจริญให้แก่ประเทศชาติได้ ให้คนบางคณะท่านจึงไม่ได้สนใจทั้งนี้อาตมาก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่ดี <c oughs> <c oughs> ความจริงเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่คนจะเห็นว่าดีหรือไม่ดีนี่เราก็ไม่ควรจะโทษท่านผู้อา่านเหมือนกับว่าสมมติว่าเราเองเป็นคนแสนแดงภาพยนตร์ เป็นคน,สนแสดงมโหรสพหรือว่าเป็นพ่อครัวแม่ครัวนักแสดงภาพยนตร์นักสนแดกสแดงมโหรสพถ้าสแสดงไปแล้วเป็นที่ไม่ถูกใจของบุคคลผู้ชมก็อย่าไปโทษว่าคนช่้ชมมีใจไม่ถึงอย่างนี้มันก็ไม่ถูกเพราะว่านักสนแสดงจะต้องรู้จิตใจคน ว่าคนในถิ่นนี้เขาชอบลีลาแบบไหนถ้ารู้ว่าเขาชอบลีลาแบบไหนเราก็แสดงไปตามนั้นอย่างนี้เขาชมเป็นที่ชอบใจของเขาท,ทิ้งจะถูกต้องแต่หากว่านักสแสดงต่างๆมีความปรารถนาอย่างเดียวว่าจะแสดงตามใจฉันชอบ โดยไม่พิจารณาว่าจิตใจของบุคคลผู้ชมต้องการอะไรแล้นเมื่อผู้คคนบุคคลผู้ชมไม่ต้องการมีการเบื่อหน่ายและจะไปโทษว่าคนชมตาไม่ถึงใจไม่ถึงมันก็ไม่ถูกนี่เปการหนึ่งกับผู้เหมือนกับพ่อครัวแม่ครัวก็เหมือนกันพ่อครัวแม่ครัวปรุงใจปรุงอาหารตามใจตนชอบ แต่ไม่ได้คิดว่าแขกผู้มาหรือผู้ต้องการอยกกินเขาต้องการรถประเภทไหนเราทำเฉพาะตามใจเราฝ่ายเดียวอันนี้ก็ต้องถือว่าในเมื่อไม่ถูกปากเขาเราจะโทษเขาไม่ได้เราต้องโทษเรา <c oughs> ข้อนี้มีประมาณชั้นใดการเขียนหนังสือเรื่องราวของพ่อปานก็เหมือนกัน แต่ความจริงการเขียนนั้นอาตมาไม่ได้รู้ใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็พูดไปตรงไปตรงมาและเป็นการพูดนีบรรดาท่านผู้รู้ทั้งหลายไปอ่านเข้าแล้วก็บอกว่าการพูดนี่เสียงมากที่ว่าเสียงมากเพราะว่าอาตมาพูดตามความเป็นจริงความเป็นจริงของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง ก็นำมาพูดขึ้นมาพูดไปตามความเป็นจริงเขา้าก็ปรากฏว่าเป็นที่นิยมของมรรด่าุทธบ,บริษัทชายหญิงแต่ว่าทั้งนี้อาตมาก็ไม่ได้หมายความว่าอาตมาเก่งรู้ใจญ,ญาติโยมพุทธบริษัทแต่อาตมาที่ว่าความเก่งนั้นเป็นความเก่งขขงบรรดาญาติโยมุทธบริษัท เป็นผู้มีอารมณ์เข้าถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆและก็เป็นคนที่มีความต้องการพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินนวรตรงไปตรงมานี่ความดีทั้งหมดนี้ยังถือว่าเป็นความดีที่บรรดาท่านุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาได้อบรมใจมาดีแล้วทั้งในชาติปัจจุบันและชาติในอดีต เมื่อมาพบคําวาจาที่กล่าวตามความจริงของกติพระพุทธศาสนาจึงเป็นที่พอใจสําหรับวันนี้ก็คงยังไม่ได้เข้าเรื่องของพ่อปานวัดบ,บานลุงโครหรือตาลมางรรังสือนั้นจะขอบอกประวัติความเป็นมาสักนิดหน่อย <c oughs> ว่าทําไมอาตมาจึงเสี่ยงกับกับคําว่าอวดอุตริมนุษยธรรม <c oughs> รก็ว่าการเขียนหนังสือตรงไปตรงมานัดบรรดาญาติโยมพุทธมบริษัทย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลดีแต่ได้ว่าเป็นที่ไม่พอใจของคนเลวคนเลวนี่ถ้าเราจะพูดพูดเรื่องศีลเรื่องธรรมนี่เขาจะหาว่าเป็นคนที่คืบเกินไป ถ้าเราจะชวนเขากินเหล้าเมายาไปเท,เที่ยวเจ้าชู้ต่างๆเล่นการพน,นันและปล้นคนนี้พ้คนคนนั้นแย่งคนนี้อย่างนี้เขาชอบ <c oughs> แต่ถ้าไปพูดเรื่องศรรินเรื่องธรรมเข้าก็ก็หาว่าครข้อ,อนี้มีประมาณชั้นใดอาศัยกำลังใจเขามันดาญาติโยมพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน อาศัยที่ญาโยมพุทบรริษัทนี้บำเพ็ญความดีที่เรียกว่าบาร,รมีมามากในบริการหนึ่งเมื่อฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าตรงไปตรงมาก็ชอบใจสำหรับด้านคณะของอาตมาก,ก็เช่นเดียวกันคณะที่นุ่งเหลืองโกนหัวคณะนี้ก็ต้องแบ่งออกเป็นสองพวก คือพวกหนึ่งที่ท่านเรียกว่าอุปสมะชีวิกาที่บวชเข้ามาแล้วอาศัยพระาศาสนากินสร้างศักดิ์ศรีในฐานะที่ตนเป็นคนของพระพุทธศาสนามีผ้าเหลืองเป็นธงชัยจะเดินไปทางไหนก็มีคนเคารพนบนอบแต่แต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นคนไม่เคารพในศีลเป็นคนไม่เคารพในธรรม เป็นคนไม่เคารพในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์กฎมหาเทระสมาคมและกฎกระทรวงเป็นต้นทำตนว่าเป็นผู้มีอำนาจแต่ว่าจิตใจในหย,ยาบคายมากไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีพระธรรมวินยัยและระเบียบใดๆที่สร้างขึ้นไว้ก็สร้างเพื่อคนอื่นตนเองไม่ประพฤติปฏิบัติ นักบวชประเภทนี้จัดว่าเป็นนักบวชที่เลวที่สุดที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องการมีโย่และก็นักบวชอีกประเภทหนึ่งถึงแม้ว่าบาังเอิญท่านจะได้รับยศถาบรรดาศักดิ์เป็นพระราชาคณะเป็นสมเด็จและเป็นสมเด็จพระสังฆราช <c oughs> ถ้าได้ว่าท่านนัหลายพวกนี้ท่านไม่ได้ติดในโลกกระทำเมื่อเขาตั้งมาก็รับเป็นการฉลองศรัทธาคือโลกกระทำแปลตั้งแปดราการคือหนึ่งมีลาบลาบเสกการะคือเงินทองที่เกิดขึ้นมาท่านได้รับมาแล้วท่านก็สร้างใน,ส,นส่วนสาธารณประโยชน์สงเคราะห์สังคมสอง ตามบังเอิญว่าลาบจะหมดไปก็ไม่สะเทือนใจได้รับยศถาบรรดาศักมาแล้วก็ไม่เมาในยศมีความรู้สึกตนของท่านอยู่เสมอว่าท่านเกิดมาแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายยิงไม่ถือตัวถือตนเกินไปบังเอิญเขาจะอยศไปท่านก็ไม่เสียใจดีไม่ดีการเลื่อนยศถาบรรดาศักท่านก็ไม่ยอมรับเลื่อน อย่างนี้ชื่อว่าไม่เมาในในยศถ้าความสุขมีจากกามารมณ์จะเพิ่งเกิดขึ้นท่านไม่สนใจความทุกข์ใดๆไม่จะเกิดขึ้นท่านก็ไม่เดือดร้อนใครจะนินทาว่าร้ายท่านก็เฉยๆใครจะสนเสริญเยินยอท่านก็ไม่ยอมรับพระประเภทนี้ก็มีอยู่มากบรรดาท่านพุทธบริษัท การเขียนหนังสืออาตมาฉบับนั้นอาตมาพร้อมรับและก็พร้อมที่จะสู้แม้แต่ว่าชีวิตจะเสียไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอาตมานี้โดนมาหนักโดนพระประเภทที่ไม่เคารพในพระธรรมวินัยไม่เคารพพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ไม่เคารพสังฆานัดนึกว่ากฎมหาเทระสมาคม แต่ได้ว่าเขาเป็นผู้มีอำนาจวาสนาอาตมาถูกลูกรานมามากในที่สุดมาตอนหลังที่จะเขียนหนังสือหลวงพ่อปานเป็นจังหวะเวลาที่ป่วยมาก่อนหน้านั้นถึงสองปีเศษอาการป่วยบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมันอาเจียนทุกวัน ฉันอาหารเข้าไปจะน้อยก็ตามจะมากก็ตามมันก็ออเจียนแต่ว่าการที่ไอเจียนแล้วกระแรงก็จะมีเดินไปไหนก็ส่วนลมบางทีนั่งคุยอยู่ดีๆพอลุกก็หน้ามุดซถ้าไม่มีอะไรเป็นที่เกาะก็ลมเป็นนั้นว่ามันนั่งพิจารณาถึงชีวิตก็คิดว่านี่เราน่าจะตายซะแล้ว <c oughs> ความตายคืบคืบครามเข้ามาเป็นนั้นว่าก็มันนั่งคิดในใจว่าการเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นของธรรมดาถ้าเราเองเราก็เคยตายมาแล้วหลายวาระ,ะเฉพาะในชีวิตนี้แต่ชีวิตที่แล้ว,ลวมาเมื่อถอยหลังไปดูอัตภาพอันนั้นก็เห็นว่าชีวิตกับอัตภาพที่ผ่านมานี่มันนับไม่ท้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตที่เป็นสัตติเดชานมีปริมาณกว่าชีวิตที่เป็นมนุษย์ไม่รู้กี่พันเท่าและชีวิตที่ผ่านความเป็นมนุษย์มาก็มากแสนมากนอกจากนั้นยังจะเป็นสัตว์นรกจะเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตวิเดชานอีกก็เยอะการเป็นเทวดาและเป็นพรหมเราก็เคยเป็นมา นี่พูดอย่างนี้นะก็พูดไม่กลัวใครจะฟ้องไม่กลัวใครจะเกาเกาหาเหมือนกัน <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราว่าเราต้องสู้กันละต่อไปนี้รัชชีที่มีเข้าอยู่ในเขตพระพุทธศาสนามีกำลังมานานแต่ต่อไปนี้เราจะก้มหัวให้แก่รัชชีไม่ได้ เวลานี้อรชีมีกำลังใหญ่แต่เทาว่าท่านที่ทรงความดีก็มีกำลังมากการต่อสู้กับรัชีต่อไปนี้ก็ต้องหนึ่งต่อสู้ก็เนพระธรรมวินยัยสองต่อสู้ก็ในเหตุผลและก็สามต่อสู้ก็ในการทำลายล้าง <c oughs> ถ้าลุกรานหนักเมื่อไรตามที่แล้วมาโดนมาแล้ว เริ่มตั้งแต่ปีพศ2 5 0พเป็นต้นมา <c oughs> และก็ได้ถูกอรารัชีพวกนี้ลุกรานหนักคนที่มีความผิดกลับได้รับแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์คนที่ทรงธรรมสวินัยถูกถอดยศบ้างถูกจับศึกไปบ้างถูกขับไล่ออกจากวัดบ้าง ในะความเวลวร้ายทั้งหลายเหล่านั้นยังไม่ได้สลายตัวไปแม่อรตมานเองสร้างความเป็นความเป็นปึกแผ่นในพระพุทธศาสนาทั้งทั้งด้านจิตใจและถาวัวัตถุก็ยังมีอารัชีคอยลุกรานอยู่ <c oughs> แต่ได้ว่าในฐานนาที่อรตมาเป็นสาวกโคอง,องคสมเด็จพระรมครู ก็พยายามอดทนและก็ทนอดมาตลอดมาในที่สุดนับแต่ปีพศ .2520 กยจึงมาตัดสินว่าเราพ้นจากความตายในคราวนั้นมาแล้วต่อไปถ้าตายคราวนี้ก็ต้องตายแน่ในเมื่อเราจะตายแน่เรามีความสุขเพราะใคร ชีวิตที่ยัมีขึ้นมาได้ก็อาศัยบิดามันดาเป็นแดงเกิดและบิดามันดาท่านก็แปบนคบประงมท่านที่ไม่ยอมปล่อยให้เราตายท่านัึนอยู่ในท้องเป็นความดีของท่านและชีวิตความเป็นอยู่ที่มีมานั้นก็ต้องถือว่าร่างกายและจิตใจเป็นสมบัติของบิดาและมารดาที่มอบให้เวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็อบรมให้ตั้งอยู่ในความดี เวลานี้ที่เข้ามาบวชในศาสนาพระองค์สมเด็จพระจินสีพระองค์ก็ทรงส่องสอนให้ตั้งอยู่ในความดีช่วยส่งเสริมกันโ <c oughs> ดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระวิจิตรมานทรงแนะนำว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาอย่ามาหวังลาบอย่าหวังยศอย่าหวังการสรรเสริญอย่าหวังสุข และวก็ยอยยาสะเทือนใจมาลาบหมดไปอย่าสะเทือนใจไม่ยศไม่ได้เนเมื่อได้แล้วเขาเอาไปและอย่าสะเทือนใจเมื่อนินทามาถึงและอย่านินเะสะเทือนใจเมื่อมีความทุกข์เข้ามาถึงอันนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าบวชเข้ามาแล้วให้วางไปเสียอย่าเมาในราบยศทันเสินสุข อย่าเสือเ่อนใจมันลาบเสื่อมยศเสื่อมนินทาแล้วก็ทุกเกิดขึ้นในบราการหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าการบวชเข้ามาแล้วนี้ต้องมีพรหมิหารสี่เป็นอัปปมัญญาหมายความว่าหนึ่งมีเมตตาความรักสร้างสันติสุขให้เกิดกระมวลชน อะ่าเป็นพระหด้อเป็นคณะว่ายกตามทำตามพระธรรมวินยัยถีอว่าเราเป็นมิตรกับเขาเรายการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำให้มีให้มีความสงสารเกื้อคูณบุคคลผู้มีความทุกข์จะเป็นคนหรือใส่ก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงทำได้เราทำ นับ,บรายการที่สตัดอารมณ์อิจฉาดิษยาความดีเขาบอกคนอื่นไปเห็นใครได้ดีก็คลําดูว่าเหตุใดเขาจึงดีพยายามปฏิบัติตามนั้นรอยินดีกับความดีที่เขาปฏิบัติข้อที่สี่องค์สมเด็จพระสงนทรสมัติสุภาคให้พิจารณาว่าอารมณ์ใดที่สร้างความเสืีอนใจ เลืการใดที่เกิดกับกายที่มันเป็นเหตุตามปกติวิสัยของมนุษย์ที่เกิดมาสมเด็จพระบรมศาสดาหให้ทรงวางเฉยวางเฉยหมายความวจิตใจไม่ก,กิดวนกระวายเพราะหนีมันไม่ได้นี่บริการหนึ่งอีบริการหนึ่งอง,องค์สมเด็จพระจอมไตรทรนแนะนําว่าถ้าเป็นพระจงตัดความชั่วสี่บริการคือหนึ่ง ชั้นทายคติลำเอียงเพราะความรักสองโทษาคติลำเอียงเพราะความโกรธสามโมหคติลำเอียงเพราะความหลงสี่พยาคติลำเอียงเพราะความกลัว้นต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่านิพานัาสสัชิกิยายะเอตังกาสาวังกเหตวา นี่แปลเป็นใจความว่าการรับพรา,ากาสาวพัตมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งะนิพันั้นนักบวชทุกองค์จะเป็นประเภทบวชตามประเพณีก็ตามบวชเพื่อเป็นอ,อุปสมะชีวิกาก็ตามบวชเพื่อหวังความรู้ในพระพุทธศาสนาก็ตามจะต้องมีกําลังใจเท่ากันว่าการบวชคราวนี้เราต้องการะนิพันธ์ ไม่ใช่มาบวชเกาะพระศาสนากินเอาพระศาสนาเป็นที่เป็นนั่งร้านอมาเพื่อฝึกฝนอบรมตนเองให้มีบุญวัส,สนาบารมีมีความรู้และความรู้ในพุทธศาสนานี่เข้าทําลายพระศาสนาโดยการไม่เคารพพระธรรมวินัยอย่างหนึ่งไม่เคารพพระญยติปกครองคณะสงฆ์ไม่เคารพสังฆานั์หรือว่ากฎปหาเทระสมาคม นี่บรรดาอารัชีที่มีใจด้านประเภทนี้มีอยู่อาตมาเนี่ยถูกรุกรานมามากเจอทัง้งลงทุนสร้างวัดนับเป็นเยระยะเงินเป็นร้อยรานแต่ก็ถูกอันดาพานย่งอยู่ในผ้ากาสามภพวัภพในลุกรานหนักจเงอะทั้งตัดสินใจว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงไม่สามารถจะข้ามบ่วงนี้ไม่ได้ เราก็จะไปกาดตนแยกออกจากบรรดาคณะสงฆ์ไทยในปัจจุบันจะมาตั้งนิกายนิกายหนึ่งซึ่งใครจะมายุ่งไม่ได้เด็ดขาดแต่ก็แบ็นเกิดเป็นการดีมีคุณอยู่บ้างอาศัยพระเดชพระคุณสมเด็จพระพุทธโคสาจารย์วัดสามพยาแล้ว่าสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชภาธิการาม ร้อมด้วยคณะของท่านท่านพยายามโอบอุ้มแล้วก็มีหลวงพ่อวัดไตรมิตรเจ้าคุณใหญ่นะแล้วก็หลวงพ่อวัดแ่สมเด็จวัดสุทัศน์แล้วก็มีบรรดาพระราชาคณะที่ดีๆอีกหลายสิบท่านมีคณะเบียนอีกเยอะท่านเห็นใจ ที่เห็นใจเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้เป็นผู้ทรงความดีมีความดีรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วถ้าแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษทัทหลายพอฟังคําว่าสมเด็จหรือว่าเจ้าคุณคือพระราชาคณะว่าใหญ่ขานาดนั้นน่ะทำไมจงไม่ทำอะไรให้มันเด็ดขาดก็ขอได้โปรดอย่าลืม ว่าในสังคมที่ประชุมกันตั้งฝ่ายพระเรานี่เทือหลักประชาธิปไตยมานานถ้าคนที่ประชุมกันนั้นมีอรัชีหน้าด้านมากเขาก็จะไม่มองเห็นในด้านของความดีคนดีมีน้อยน้ำน้อยถึงแม้ว่าจะแพ้ไฟแต่ถ้าน้ำนมีความเย็นมากชั้นใดก็สามารถจะดับไฟได้เหมือนกัน เป็นอันว่าสายเรศคุณท่านตามที่กล่าวนามมาแล้วนี้กล่าวนามมันน้อยนะแต่ว่าที่ไม่ได้อ้างชื่อนิมมากพยายามต้านทานทุกอย่างจนทั้งงานที่เป็นไปด้วยดีแต่ก็ยังไม่ค่อยจะดีนักเวลานี้ที่มาพูดนี่เป็นวันที่27กันยายน2 5 2 2ดีเงียบแต่ไม่ค่อยสงบ เขายังตั้งตนเป็นไฟสมขอนอยู่ขอบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบระมครูคอยดูกันต่อไปถ้าลุกรานเมื่อไรคราวนี้เราจะถอนลากถอนโคนกันจะจัดการไมเ่เหลือซากแม้แต่นิดเดียวทางนี้เพราะอะไรเพราะคัาคืนอดใจต่อไปแล้วก็พระาศาสนาจะทิพาย เมื่อพระษัส,สนายที่หายบ้านเมืองมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะว่ามีพระเป็นผู้ทําลายสามคัคคีทําลายความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าและก็ทําลายความดีของปวงชนชาวไทยทาลายสามคัคคีคนไทยแตกกันคนประเภทนี้เขาไม่เรียกพระเขาเรียกกันว่าสัตว์นรกอย่าลืมนะว่าพระดีก็มีมาก พระเลวก็มีมากจะเห็นว่าใครดีและใครเลวสักวันหนึ่งข้างหน้าเรือว่าบรรดาแทานพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหนาหย,ยิบนางสือนวะก็ไหวขึ้นมาดูพระวินยัยไม่ต้องดูอะไรกันมากดูพระวินัยอย่างเดียวพอพระที่ดีตามพระวินยัยองค์สมเด็จไปจอมไตรย,ยังไม่เรียกพระยังเรียกว่าสมมติสง ถ้าจะดีจริงๆแล้วก็จะต้องเป็นพระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าพระ,ะจรึงเรียกว่าพระถ้ายังไม่เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่ปโสดาบันขึ้นไปไม่ใช่พระเป็นสมมติสงฆ์ผู้สมมติสงฆ์นี้เราไว้วางใจอะไรไม่ได้เลยวันนี้ก็อาจจะดีแต่วันหน้า,าจ,จะเลวตอนเช้าอาจจะดีตอนสายอาจจะเลว ฉะงนั้นการบูชาพระขวรรดาท่านพุทธบริษัทยังคิดว่าเมื่อวันที่เท่าไรจําไม่ได้เสียแล้วญาติโยมพุทธบริษัทเห็นเนี่ยเป็นวันที่22 22กันยายนได้ไปออกสถานีโทรทัศน์ที่ช่องหของกองทัพบ,บกตอนนั้นมีญาติโยมท่านหนึ่งมาถาม ว่าหลวงพ่อเจ้าคะพระที่ท่านมารับบาดบ้านฉันฉันถามท่านว่าท่านศึกษาอะไรได้ธรรมะชั้นไหนและปฏิบัติธรรมะขั้นไหนพระที่มารับบาดบอกว่าโยมอาตมาไม่ได้ศึกษาธรรมะแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะอาตมาเรียนมศหาอาตมาเรียนการบัญชี ญาติโยมท่านนั้นก็บอกว่าถ้าชินนั้นแล้วก็ตั้งนับแต่วันนี้เป็นต้นไปขอเรื่องคุณเจ้าไม่ต้องมารับบาทบ้านฉันท่านถามว่าอย่างนี้จะบาปไหมที่เราไม่ใส่บารอาตมาก็บอกว่าถ้าทําอย่างนั้นอาตมาก็ขอโมทนาเพราะว่าพวกนี้ไม่ใช่พระจัดว่าเป็นโจรปล้นพระพุทธศาสนา เมื่อในเมื่อไม่สนใจในพระธรรมวินัยแล้วก็มาโบทอยู่ก็จะสร้างแต่ความชั่วจะไม่เห็นความดีของพระศาสนาพยายามทําลายทุกอย่างที่พูดอย่างนี้จะถือว่าเป็นการแกล้ง,ก,ลงกันไหมก็ตอบว่าไม่ใช่การเป็นการแกล้ง,ลงเพราะอาตมาเป็นพระเคยร่วมอยู่กับคน,คนประเภทนี้มาในการก่อน นี่เป็นอันว่าวันนี้นะยังไม่ได้เข้าเรื่องนันสีหลวงพ่อปานมาพูดกันให้ฟังแต่ว่าตามาเองก็โดนคนประเภทนี้เมื่อมีวาสนาบาร,รมีขึ้นมาแล้วก็ใช้อำนาจเบ่งทำท่าวักฉันมีอำนาจวาสนาฉันเป็นอย่างโน้นที่เป็นอย่างนี้ไอ้คำว่าเป็นเนี่ยมันเป็นโลกธรรม ตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์นี่มันเป็นโลกธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้วางทิ้งเสียในเมื่อรับก็รับได้ตำแหน่งหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์ท่านถวายมาก็รับรับแล้วจงยาบ้าตามยศจงยาบ้าตามตำแหน่งหน้าที่รักษาความดีตามพระธรรมวินยัย จงจําไว้ว่าที่ภาษาดีบทแนะนาพระว่าเราบทมาเพื่อความดับไม่มีเชื้อแต่ทําไมเราจะเอาเชื้อประเภทนั้นเข้ามาครุกรุ่นอยู่ในใจแล้วเชื้อเข้าไปเบ่งกับบรรดาประชาชนทั้งหลายโดยเฉพาะด้วยกันอยา่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระด้วยกันญาตมานี่โดนเชื้อบ้าบ้ารุกรานมานานนักหนา แต่ขอบริก,กรายกับรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนน้าว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าเชื่อจังไรนี่เข้ามากระทบอะไรเมื่อนั้นจะต้องต่อสู้กันถึงที่สุดแนะในที่สุดถ้าเราไม่สามารถจะต้านทานด้วยพระธรรมวินยัยเราก็จะใช้กำลังใหญ่ถอนรากถอนโคนเชื่อเราเร็วนี่หมดไปจากขีพระพุทธศาสนา 阿拉บรนดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายโดยทุนนาวันนี้กับพรุ่งนี้ยังหาเรื่องราวอะไรดีไม่ได้นอกจากจะมาพูดส่งเด็กกันอย่าแบบนี้ลนะพูดแบบคนบ้าเพราะว่าต้องพูดแบบคนบ้ากันแน่เพราะเราบ้าเพื่อศาสนาดีบ้าเพื่อให้ให้ประเทศชาติทรงตัวอยู่ มองดูเวลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่เป็นสาวโกคองค์สมเด็จพระบรมครูเวลาหมดจะแล้ววันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผนผลจงมีแดดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี